เยอะมากแล้ว เริ่มหนักอีกแล้วค่ะ เฉพาะกลุ่มนี้กี่ดอกเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ด้านหลัง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในป่าเห็ดค่ะ มาเก็บเห็ด มาเจอ2ดอก อีก2ดอก อุ้ยงามๆเลย ดู ตะมุตะมิ ลึกไป มีตะเลิด โอเคได้แล้ว ไปเดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะ ดูเห็นแต่ไกลเลยค่ะ ดอกใหญ่มาก ได้แล้ว 3ดอกแต่ว่า ดอกใหญ่ ไปซะแล้วค่ะ เป็นแม่พันธุ์ ดอกสองดอกเล็กนี่ได้ งามงาม มันฟอๆค่ะ มีหนอนด้านใน ได้อยู่ โอเค หันเลี้ยวขวาเจออีกสามดอกค่ะ ตะกี้มองบ่เห็นเพราะว่ามันอยู่มุมอับ <laughs> นี่อีกสามดอก โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ หนึ่ง สองดอกนี้ โอ้โห ดอกนี้นิ่มบ่ได้ค่ะ ดอกนี้ล่ะ โอ้ ได้อยู่ โอเค ได้ละสองดอก ไป เดี๋ยวไปตัดขาทีเดียวค่ะ เห็ดหนังไก่สามสี่ดอกเอาไปด้วยเนาะ เสียดายมันค่ะ โอ้ย ตัวหมูดุนจนพังหมดแล้วเห็ด โอ้ย ระหว่างทางดูค่ะ ได้ไหมเนี่ย ดอกไก่นั่นแก่แล้วแน่ๆ ดอกนี้ได้ไหมหนอ โอ้ย บ่ได้ค่ะ ขึ้นลา เสียดาย เสียดาย มาช้าไปหน่อย นู่น นี่ก็ไม่รอดค่ะ ดูจากสภาพแล้ว เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ <laughs> แต่ดอกน้อยดีไรค่ะ เอาเลย ดอกเล็ก อุ๊ย แน่นมาก เดี๋ยวตัดขาทีเดียวค่ะ เห็นด้านหน้าอีกสองดอกแล้วค่ะ แบบมันใหญ่โตมโหระทึกมาก มันขึ้นเลาะตามอันนั้นน้ำเลย โอ้ย ดอกใหญ่มากค่ะ อุ้ย สามดอกด้วย สี่ดอก ห้า หก เจ็ด โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สามดอกน้อย นี่ค่ะ สาม สี่ ห้า หก แล้วก็อยู่ด้านหลังอีก เจ็ด แปด เก็บกันเลย ดอกโคตรใหญ่เลยค่ะ ดู สวยสุดๆ เดี๋ยวตั้งกล้องยากเนาะ นี่อีกหนึ่งดอก โอ้ ใหญ่มาก แล้วก็ด้านข้างบน ดอกเล็ก เดี๋ยวตัดขาตรงนี้แล้วค่ะ ดอกนี้ใหญ่ แต่ยืนไม่ถนัด ดอกนี้กวงค่ะ หนอน แล้วก็อีกสามดอกข้างหน้า ดอก อุ้ย ดอกนี้นิ่มบ่ได้ค่ะ ดูใหญ่มากดอกนั้น แก่ไหมเนี่ย โอ้ย แก่ค่ะ บ่ได้ เอาไว้เป็นพันธุ์ค่ะ ดอกนี้ได้แน่ๆ อ่อน ตัดขาสองดอกนี้เลย ได้แล้ว มีอีกหนึ่งดอก มองไม่เห็นอยู่ในตะกร้า โอเค สวยๆ โอ้ย หลายดอกเลยค่ะ ยิ่งเดินลึกยิ่งมีเห็ดเยอะ ดอกนี้ได้ไหม โอ้ย บ่ได้ค่ะแก นู่นค่ะด้านใน อ่อนๆ อยู่หลายดอกเลย โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีแก่บ้างแล้วค่ะ เราจะเลือกเอาเฉพาะดอก โอ้ย ดอกนี้คือราค่ะ ดอกนี้ได้ อุ้ย แล้วก็นี่ โอ้ยนี่แฝดเท่าใดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ดอกค่ะแฝด เดี๋ยวนะ สองมือดีกว่า มีแฝดเหมือนกันค่ะ มีหนอน ได้แล้ว นี่ก็หนอนค่ะ มันฟอด้วยค่ะ เล็กขนาดนี้เรายังไม่เอาเนาะ เอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ หนึ่งดอก ใบไม้บังเลย อุ้ยสองดอกด้วยค่ะ วางมีดอันดำไว้ตรงใดเนาะค่ะเนี่ย ทำมีดหายแล้วค่ะตอนนี้ สองดอก ด้านหน้าอีกสองดอก เหมือนมีคนมาเก็บค่ะ เนี่ยเหมือนมีคนเข้ามาถอนทิ้งไว้อะ โอ้ยหลายดอกเลยนะคะเนี่ย ดอกทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ เน่าค่ะดอกนี้ ดอกนี้หัวทำไมเป็นชั้นนี้เนี่ย หัวหาย ฝั่งนู้นอีกสองสามดอก อุ้ย โอ้โห มันบ่เป็นสองสามดอกแล้ว เป็น 10 ค่ะ ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 ด้านหลัง โคตรเยอะ ตรง อุ้ย ไม่ได้ค่ะดอกนี้ นิ่ม นิ่มค่ะ โอ้ย นิ่มหลาย นิ่มหลายดอกเลย นี่ก็ขึ้นรา พอได้ เริ่มแก่ค่ะ นู่นอีกหนึ่งดอก อุ้ย สองดอกค่ะ ด้านหลัง โอ้ย มาเจอมีดที่ทิ้งไว้แล้วค่ะ ดูไม่เห็นดอกนี้ได้ไงเนี่ย อยู่ใกล้กับมีดตรงตะกี้นี่เลย เดินกลับมาถึงจะเห็น มันอยู่มุมอับค่ะ มีดเรา มีดหมานเรา <laughs> นี่ได้แล้ว ไปต่อค่ะ ตัดขาเห็ดหน่อยดีกว่าเนาะ มันจะได้ไม่สกปรกตะกร้าและทิ้งไว้ในป่าเลย คือตะกี้ไม่ตัดเพราะว่าอยู่ลึกค่ะ ก็เลยมาตัดใกล้ๆถนนหน่อย โอเค ได้ละ อุ้ย ดอกนี้หัวหาย เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนบ้านด้วยค่ะเที่ยวนี้ ได้เยอะมาก เพื่อนบ้านฝรั่ง ผัวเมียชอบกินเห็ดผึ้งมาก เอาไปให้เขาทุกปีค่ะ อ้าว มีอีกหนึ่งดอก เอาไปให้เขา เขาก็ดีใจ บอก เออ เธอยังจำได้นะว่าฉันชอบกินเห็ดผึ้ง พวกฉัน โอ้ย มีดอกน้อยด้วยค่ะ นี่ แล้วก็ดอกนี้ แล้วก็มีอยู่ด้านหน้าอีกสี่ห้าดอกค่ะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ลงตะกร้าก่อน อุ้ย อุ้ย นี่อีกหนึ่งดอก สองดอกด้วย ดู ข้างในสองดอก เดี๋ยวตัดขาตรงนี้เลยค่ะ เยอะมากแล้ว เริ่มหนักอีกแล้วค่ะ เฉพาะกลุ่มนี้กี่ดอกเนี่ย สุดๆ เลย โอ้ย เต็มตะกร้าแล้วค่ะ มองไม่เห็นดอกนี้ได้ไงเนี่ย นี่อีกหนึ่งดอก เกือบพลาดดอกนี้ ไป แล้วก็ข้างหน้าตะมุตะมิอีกสามดอก โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมช่องแอ๋วศรี in Sweden อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ